ครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวหมวกกันน็อกใบนี้นะครับผมเป็นตัวท็อปสุดนะครับที่มีจำหน่ายในร้านค้านะครับผมนะเป็นของรอสซี่นะครับที่ใส่แข่ง MotoGP บ่อยมากในช่วงหลังๆนะครับผมนะด้านหลังนะครับผมจะมาเริ่มที่จากด้านหลังเลยนะครับเป็น ตัวหนังสือรอสซี่ฟอนต์เท่ๆสวยๆแบบนี้เลยมีโลโก้ AGV ตรงนี้นะครับผมนะแล้วก็ 46 นะครับตรงนี้นะครับสไตล์ของรอสซี่นะครับผมแล้วก็เป็นโทนสีกรมน้ำเงินนะครับผมนะครับผม นะครับด้านนี้ก็สวยงามนะครับผมด้านหน้านะครับเป็นอันนี้คือซีลเดิมๆของมันน่าจะเป็นแบบนี้เลยนะครับซีลเดิมๆจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เป็นสีใสนะครับผมแล้วก็ ด้านหน้านะครับจะมีช่องลมนะช่องลมตัวนี้นะครับ2อันนะครับช่องลมเข้านะครับแล้วก็ข้างบนด้วย3จุดนะครับผมนะ มียางอันนี้นะครับปิดช่องลมนะครับปิดช่องลมถ้าเกิดว่าเราต้องการลมเข้าเราก็สามารถดึงออกแล้วเก็บไว้นะครับอย่าทำหายนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ตัวนี้ก็คือมันไม่ได้สไลด์ปิดเปิดนะมันคือแกะออกไปเลยแล้วก็เก็บไว้นะครับผมนะแล้วก็ มีลายเซ็นรอสซี่ตรงนี้ด้วยนะครับจุดต่อตรงนี้จะมีโลโก้ AGV ด้วยนะครับผมนะแล้วก็ปุ่มกดด้วยนะครับผมนะนี่ครับ เวลาเราเปิดชิลเราต้องกดปุ่มตรงนี้นะครับแล้วก็เปิดออกนะครับผมนะนี่ครับกดออกอย่างนี้นะครับผมตรงการ์ดหน้าการ์ดเมาส์นะครับผมก็จะมีโลโก้ AGV ด้วยนะครับผมนะครับข้างในสวยงามเลยนะครับผมนะครับนี่ครับผม เวลาเอาชิลลงนะครับก็มีล็อก2ชั้นนะล็อกครั้งที่1ก็คือกดลงเนี่ยแต่ว่าชิลไม่เปิดนะแล้วก็มีลมเข้าไปแต่ถ้าเกิดว่าเราทำความเร็วมาแล้วก็กดลงไปให้สุดเลยอย่างนี้นะครับผมนี่เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือหมวกกันน็อกAGV นะครับของรอสซี่ที่ใส่บ่อยมากนะครับสวยงามอย่างนี้เลยนะครับผมนะ body หมวกอะไรต่างๆในจุดโค้งอะไรต่างๆนะครับผมสวยงามนะครับ เป๊ะเลยนะครับผมนะนี่ครับผมสวยงามเดี๋ยว วันหลังถ้าผมว่างผมจะเอาหมวกกันน็อกใบนี้นะครับจับไปใส่ชิลแต่งนะครับสีอื่นๆนะครับลองเปรียบเทียบดูว่าถ้าใส่กับสี smoke มันเป็นยังไงสีน้ำเงินเป็นยังไงสีเงินเป็นยังไงสีทองเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผม จะใส่ให้ดูนะครับแล้วก็มารีวิวให้เพื่อนๆเห็นนะครับว่ามันสวยไหมนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจหมวกกันน็อกใบนี้นะครับก็ เดี๋ยวผมจะขึ้นสติกเกอร์ให้ไว้นะครับผมนะ สามารถสั่งซื้อผ่านแอปสีม่วงแล้วก็สีส้มด้วยนะครับผมมีจำหน่ายในนั้นนะครับผมนะได้สินค้าแน่นอนนะครับถ้าไม่ได้สินค้าตามที่สั่งก็ คืนสินค้านะครับคืนเงินนะครับผมนะในระบบเขาปลอดภัยแน่นอนนะครับถ้าใครที่ยังซื้อไม่เป็นผ่านระบบก็สามารถสั่งซื้อผ่านผมเลยตรงได้เลยนะครับผมนะในโปรไฟล์ก็มีที่อยู่มีช่องทางการติดต่ออยู่แล้วนะครับผมนะก็ติดต่อเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมนะครับตอนนี้ผมมีหมวกกันน็อกเยอะมากนะครับข้างหลังนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะรีวิวทีละใบ